สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับคุณน้านะคะคุณน้าจะพาเด็กๆไปเรียนรู้การฝึกเขียนพยัญชนะภาษาอังกฤษตัว O กันค่ะ มีทั้ง O พิมพ์ใหญ่และ O พิมพ์เล็กนะคะเด็กๆพร้อมกันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มฝึกเขียนกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาฝึกเขียนพยัญชนะภาษาอังกฤษตัว O นะคะ มี O พิมพ์ใหญ่และ O พิมพ์เล็กอ่ะเรามาเริ่มฝึกเขียนกันเลยค่ะ อ่ะขั้นแรกนะคะ เริ่มที่ O พิมพ์ใหญ่ก่อนเลยค่ะ เด็กๆลากเป็นวงกลมขึ้นมาให้เต็มเส้นเลยนะคะ อ่า เป็นกลมๆอย่างนี้เลยค่ะ อันนี้คือ O พิมพ์ใหญ่นะคะ ต่อไปเป็น O พิมพ์เล็กกันบ้าง ลากเหมือน O พิมพ์ใหญ่เลยค่ะ แต่ว่าแค่ครึ่งบรรทัดเป็นกลมๆเหมือนกัน อ่า เรามาฝึกเขียนกันอีกครั้งค่ะ O พิมพ์ใหญ่ก่อนนะคะ ลากเป็นวงกลมขึ้นมาเต็มบรรทัดเลย อย่างนี้เลยค่ะ อ่า O พิมพ์เล็ก ลากวงกลมเหมือนกัน แต่ว่าแค่ครึ่งบรรทัดค่ะ มาอีกรอบกันนะคะ ลากวงกลม แล้วก็ให้มันบรรจบกันค่ะ อ่า O พิมพ์เล็กค่ะ วงกลมเหมือนกัน เห็นไหมคะ แค่นี้เลยก็ได้ตัวพยัญชนะภาษาอังกฤษตัว O กันแล้ว หลังจากที่เราได้ฝึกฝนการเขียนพยัญชนะภาษาอังกฤษตัว O กันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้คำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะตัว O กันค่ะ คำแรกนะคะ oven เตาอบ O V E N oven เตาอบ คำที่สองค่ะ onion หัวหอม O N I O N onion หัวหอม คำสุดท้ายนะคะ orange ส้มหรือสีส้มนะคะ O R A N G E orange ส้มหรือสีส้ม ก็ได้จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการฝึกเขียนพยัญชนะภาษาอังกฤษตัว O นะคะ และพร้อมคำศัพท์นะคะ ค่ะเด็กๆก็ลองไปฝึกฝนการเขียนดูนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณน้าก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วพบกับคุณน้าใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ